จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราวัดมอเตอร์ สองพัน วัตต์ไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาวัดมอเตอร์นะครับ ห้าพัน วัตต์นะครับ ที่ตัวรถเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องป้องกันตัวเองนะครับ ต้องมีการ safety นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องกดอะไรครับ ที่ขั้วแบตออกก่อนนะครับขั้วแบตออกก่อนนะครับถอดออกเพื่อ safety แล้วก็กดปุ่มนะครับไปที่ off นะครับ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มนะครับถอดนะครับ สายนะครับมอเตอร์ออกนะครับ เริ่มที่ขั้วนะครับ U ก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปที่ V นะครับ U V W นะครับ ตามสายเลยนะครับ อ่า พอถอดได้แล้วนั้นนะครับ เราก็จะมาทำการวัดนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เครื่องตัวนี้ก็เซตค่านะครับไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ เราก็จะเริ่มจากขั้วนะครับ U กับ V เหมือนเดิมนะครับ นำปลายสายสีแดงไปคีบที่สีน้ำเงินนะครับ จากนั้นก็สีเขียวนะครับ U กับ V นะครับ อ่า คีบเลยนะครับ อ่า ทีนี้ มาดูค่านะครับ ความต้านทานนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดล็อกนะครับที่ปุ่มโฮเหมือนเดิม ค่าความต้านทานนะครับ ภายในขดลวดก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสามนะครับจุดเก้ามิลลิโอห์มนะครับขั้ว U กับขั้ว V นะครับ อ่า ต่อมานะครับ ก็จะเป็นขั้ว U กับ W นะครับ สายสีน้ำเงินกับสายสีเหลืองนะครับ คีบเข้าหากัน อ่า จากนั้นนะครับเรามาดูความต้านทานนะครับ ภายในขดลวดว่ามันขึ้นยังไงนะครับ จากนั้นก็กดล็อกเหมือนเดิม ค่าความต้านทานก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดสอง มิลลิโอห์มนะครับ ในส่วนตัวนี้ อ่า ทีนี้เหลือขั้วนะครับ ก็จะเหลือขั้วอะไรครับ U กับ W นะครับ แล้วก็ย้ายมาคีบ U กับ W ก็จะเป็นสีเขียวกับสีเหลืองนะครับ อ่า จากนี้นะครับ ค่าความต้านทานนะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดศูนย์ นะครับ มิลลิโอห์มนะครับ ก็จะเป็นค่าความต้านทานภายในขดลวดของมอเตอร์ ห้าพัน วัตต์ชุดนี้นะครับ
สรุปสามตัว
สรุปนะครับ สามตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพัน วัตต์ สองพัน วัตต์ หรือ ห้าพัน วัตต์นะครับ ถ้ามอเตอร์นะครับ ที่กำลังวัตต์นะครับ น้อย ค่าความต้านทานก็จะเยอะนะครับ ส่วนค่ามอเตอร์นะครับ ที่เป็นกำลังวัตต์เช่น สองพัน ห้าพัน นะครับ มอเตอร์ก็จะมีค่าความต้านทานที่น้อยนะครับ ตามลำดับนะครับของมอเตอร์ของเรา